เขาเรียกว่าแตกยากเกมหนึ่งมั่งเราลองดูกันว่าเป็นไง ควักทุนมา 9,000 9,000 ทวนกัน 9,330 อ่ะ ดูกันมาดูกันอันนี้หมุนอัตโนมัติเลือกได้เลยเนี่ย50 ครั้งไหม หมุนครั้ง60น้อยน้อย ปั้นปั้นน้อย นี่เรามาเล่นแบบว่า น้อยๆมาดูว่าไม่จะได้เท่าไหร่ ไปเริ่มเลยเริ่มเลยนี่หมุน50 ครั้ง 50 ครั้งแรกเป็นไงดูกัน นี่เพื่อดู scatter เนี่ยมันมี scatter เว้ย scatter มันเป็นตัวเนี่ยถ้าแม่งตก มันจะได้เหมือนฟรีเกมอ่ะเนี่ย scatter เนี่ยเพื่อนดูกันแม่งตกแล้วมันจะเป็นไงมาดูกันดีกว่ามาลุ้นกัน อยากให้ตกอยากให้แตกกันอยากให้เห็นกันเหมือนกันเนี่ยอยากได้ตังค์เหมือนกันเนี่ย เห็นเขาบอกแตกยากเกมนี้ ปักขึ้นมาเลย 9,000 แต่หมุนครั้ง60นะกลัวเหมือนกันเห็นเขาบอกแตกยากมาดูกัน ไปไป35 ครั้งแล้วเว้ยไอ้เหี้ย ได้ครั้งละ3 บาท นี่ ไอ้วายนี้จะเป็นตัวที่คูณกับอะไรก็ได้เพื่อน นี่ลงไปอะไรก็ได้ไปแล้วโคตรเท่ไอ้เหี้ย 300โอ้โหคุ้มนะหมุนครั้ง60ไป300เนี่ย อยากได้นี่ scatter ไงอยากได้ scatter เพื่อนอยากได้ฟรีเกมอ่ะต้องการฟรีเกมอ่ะ ต้องการเล่นฟรีอ่ะ ไอ้เหี้ย ยังไง ไอ้เหี้ย ยิ่งหมุนยิ่งลดตังค์ ขอ scatter หน่อยดิ scatter อยากรู้ว่าเป็นไงไง ไม่เคยแตกเลยเหมือนกันเนี่ย เป็ดก็เพิ่งมาลองเล่นในเกมนี้เนี่ย แต่ชื่อบอกอยู่จะเป็ดเจ้าพ่อสล็อตค่าย PG เพิ่มฉายาใหม่แล้ว เก่งเลยแล้วนี่ scatter เฮ้ยมันเฮ้ย สามนี่มันต้องกี่ตัววะ เฮ้ยกี่ตัวเนี่ยอีกตัวหนึ่งลุ้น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  โอ้ยเหี้ย เอ้ายังได้อยู่โทษทีเพื่อนโทษทีมีคำหยาบไปได้ก็ขอโทษด้วยนะแม่งอินจัดว่ะ ตัวขอยตัวขอยตัวขอยตัวตัวตัวกับเตอร์ scatter เอ้าได้ปะวะ ไม่รู้เฮไปแล้วได้ปะวะได้เว้ยอุ้ย เนี่ยมาดูกันอุ้ยเหี้ย โอ้เพิ่งเคยเห็นไง scatter นี้ ได้แล้ว2,200เพิ่ม scatter อีกเป็นไงวะเนี่ย อะไรชนะรางวัลการหมุนอ๋อ scatter คือหมุนฟรี2 ครั้งเพื่อน อ๋อมีสู้มีสู้ คูณ มันจะคูณมันจะบวกกันยังไงวะเนี่ย อ๋อเราแตกนี่เพื่อนเราแตกนี่เพื่อนดูนี่ มันมีบอกอยู่เลยเนี่ยพลังมันมี3 ถึง 6เนี่ยสมมติว่าถ้า เราตกเนี่ย ตกปุ๊บ ถ้ามันแตกเว้ยจะไปตีพลังนี้ว่าเราจะได้คูณ2เพื่อนปุ๊บแตกปุ๊บนี่แล้วกูจะเพิ่มไป2 เป็น4เหรอวะใช่ใช่ นี่ถ้าตีเนี่ยหมดหลอดแดงแบบ คูณไปเรื่อยเพื่อนคูณทีละ2ทีละ2ดูดิว่าคูณไปเท่าไหร่ เฮ้ยแต่เขา ฟรีสปินแล้ว เฮ้ยหมุนฟรีนี่แหละเนี่ย ก็ scatter ไปแล้วเนี่ยดูจะได้เงินเท่าไหร่วะ นี่คูณ6แล้วเพื่อนคูณ6แล้ว อ๋อมันตกแล้ว เยี่ยมคูณตามตังเลยเหรอวะ เฮ้16,000เชี่ยมคูณตามตังเลยเพื่อน16,000แล้วเนี่ย ไอ้ที่20,000แล้วโอ้โหเฮียเอ้ย มาบรรยายเฮีย20,000แล้วโอ้ยหมุนครั้งละ60 บาท50 ครั้ง นี่มัน20,000แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ โอ้ย scatter แรกมาแล้วโอ้โหเงินก้อนโตระดับซุปเปอร์อ๋อไม่ธรรมดาเท่าไหร่วะเนี่ย18,000เฮ้ต้องร้องว่าเคกันเลยทีเดียว18,000เฮ้ยเหลือ9,000เองโอ้โหนี่มัน20,000แล้วไอ้เหี้ยหมุนสี่ เหี้ย คูณไปถูกละหมุนสี่เหี้ยอะไร หมุนฟรีเพื่อนหมุนฟรี8 ครั้ง คูณ8ไปแล้ว เหลือ8 ครั้ง คูณ10แล้ว อุ้ย เฮ้1,800มันคูณตามตังไอ้คูณตังเลยมันคูณตาม เลยเว้ยเวลาตกมันคูณตามเลยคูณ10ไปเลยเว้ย แล้วถ้าแตกไปแล้วเพื่อน อุ้ย2,200เว้ย เชี่ยเหมือนครั้ง60 บาทที่คิดว่าน่าจะตกเลย โอ้ย ว้าวอ่ะ เต้นว่ะ ไอ้ดิ ไม่ได้ฟรี ได้ฟรีป่ะวะไม่ได้ฟรีด้วยเนี่ย ตกฟรีหมุนครั้งหนึ่งเว้ย ไปล่อมันล่อมันเพื่อนอ๋อ มันอ๋อ เจ็บไปดิเจ็บไปดิร้องกันดิ ช็อตนี้ร้องกันสิ ร้องกันสินะเพื่อน ไปทุน9,000เว้ย วิ กำไรบานเลยว่ะ มาอีกเลย3 ครั้ง โอ้โหไม่ขัดโอ้โหไม่ได้เรียกว่าไม่ขัดมันเรียกว่าที่ได้กำไรแบบยับเยินอ่ะเพื่อนยับเยินนะครับ ให้หมุนครั้งหนึ่งเว้ย เนี่ย 30,000 กว่าว่า22,000โอ้ยเชี่ย22,000เอ้าไม่ร้องยังไม่ร้องว้าวอีกเหรอเพื่อนไอ้เหี้ยว้าวสิมึงว้าวไหมเนี่ยเว้ยแม่งเหมือนหมุนฟรีหมอใน50 ครั้งยังไม่หมดนี่หว่า ใน20ครั้งกูได้32,000แล้วว่ะ9,000โอ้ย19 ครั้ง โอ้ยคุ้มแล้วว่ะ โอ้ยช็อตนี้คือช็อตเดียวจบเลยว่าช็อตนี้ช็อตเดียวจบเลยถ้ามึงให้มึงก็เจ๊งอะบอกแค่นี้มึงก็เจ๊งอะ ถ้า scatter มาอีกมึงก็เจ๊งอะแค่นี้มึงยังเจ๊งไม่พอใช่ไหม มาอีกมาอีก โอ้ย เฮีย เสียเป็ดก็เพิ่งเคยตกนะ มาลองเล่นดูเนี่ยแม่ง อุ้ย สามแล้วโอ้ยเฮียไม่จะตกอีก ไม่ให้กูละมั้งว่า แดกมันขนาดนี้ ครั้งเจ็ดครั้งหมุนครั้งละ60เสียเป็ดยัดไปเลย50 ครั้งหมุนอัตโนมัติ มันก็จะหักตังค์ไปเรื่อยคือ60 60จนครบ50 ครั้งเนี่ย โอ้ย ไม่ตกวะ9 ครั้งเพื่อน เชี่ยไม่คิดว่าหมุนครั้งละ60นี่ได้ เป็น12,000 3 โอ้30,000 กว่าหมื่นฝ่า20,000 กว่าไอ้เหี้ย ฟัดขึ้นมา9,000เนี่ย ถึง3 ครั้งเพื่อน ไม่รู้แล้วได้กำไรมาขนาดนี้แล้ว ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วโอ้ เหี้ยแตกยับ เรียบร้อย ครบแล้วเพื่อน จบไปแล้วโอ้โหฟักขึ้นมา9,000ได้กำไรบาน